เสียงเครื่องจักรในโรงงานทอผ้าเหล็กเล็งแห่งหนึ่ง ในย่านอุตสาหกรรมอึมครึมชานเมืองอินชอนดังกระหึ่ม กลบเสียงลมหนาวที่พัดหวีดหวิวอยู่ภายนอก มีนาหญิงสาวชาวไทยวัย ยี่สิบแปด ปี รูปร่างเล็ก แต่ดูแข็งแรงกำลังง่วนอยู่ กับเครื่องจักรตรงหน้าดวงตาคมใสของเธอ จับจ้องไปยังเส้นด้ายที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ผิวสีน้ำผึ้งเข้มของเธอตัดกับใบหน้าที่ซีดเซียวเล็กน้อยจากความเหนื่อยล้า ผมสีดำยาวถูกรวบตึงไว้ด้านหลังอย่างเรียบร้อย เสื้อผ้าที่เธอสวมใส่เป็นชุดทำงานสีมอซอ ที่เห็นได้ชัดว่าผ่านการใช้งานมานานปี ความหนาวเหน็บของฤดูหนาวในเกาหลีใต้ปีนี้ดูจะรุนแรงกว่าทุกปี หิมะแรกเพิ่งผ่านพ้นไปทิ้งไว้ เพียงความเฉอะแฉะและไอเย็นที่กัดกินแค่อาถึงกระดูกมีนาอ่อนหายใจเบาๆ ความคิดของเธอวนเวียนไปถึงครอบครัวที่เมืองไทย แม่และน้องที่รอคอยเงินที่เธอส่งกลับไปทุกเดือน ภาพรอยยิ้มของพวกเขาคือพลังใจเดียว ที่ทำให้เธอยืนหยัดสู้กับความยากลำบากในต่างแดนได้ หอพักแรงงานต่างชาติที่เธออาศัยอยู่กับเพื่อนร่วมชาติอีกสามคนนั้น คับแคบ และอับชื้นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ที่มีเพียงเตียงสองชั้นสองเตียงและตู้เสื้อผ้าเก่าหนึ่งใบคือโลกส่วนตัวทั้งหมดของเธอ บนผนังเหนือหัวเตียงมีรูปถ่ายครอบครัวครัวใบเล็กติดอยู่ เป็นภาพเดียวที่เชื่อมโยงเธอกับบ้านเกิดที่จากมาไกลแสนไกล มีนา เสร็จแล้วเหรอ จะกลับพร้อมกันไหม เสียงของรัตนาเพื่อนร่วมงานชาวไทยอีกคนดังขึ้นข้างๆ มีนาก็มองนาฬิกา อืมไกลแล้วละ รอแป๊บหนึ่งนะ เลิกงานแล้วความเหนื่อยล้าถาโถมเข้าใส่ร่างเล็กของเธอทันที มีนาเดินออกจากโรงงาน พร้อมกับรัตนาลมหนาวพัดปะทะใบหน้าจนชาไปหมดสองข้างทาง เต็มไปด้วยโรงงานน้อยใหญ่ที่ปล่อยควันสีเทาขึ้นสู่ท้องฟ้า สีมนต์แสไฟจากร้านข้าวและตึกรามบ้านช่องเริ่มส่องสว่างขึ้นบ้างแล้ว แต่ก็ไม่ได้ทำให้บรรยากาศที่อึดอัดและเงียบเหงาของย่านนี้ดูดีขึ้นเท่าใดนัก วันนี้หนาวจังเลยนะ รัตนาพูดพลางกระชับผ้าพันคอ นั่นสิ หนาวจนไม่อยากออกไปเลย มีนาตอบวันนี้เธอรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวนัก อาจจะเป็นเพราะอากาศที่เปลี่ยนแปลงหรือความเครียดที่สะสมมานาน ขณะที่ทั้งสองกำลังเดินผ่านตรอกเล็กๆที่ค่อนข้างเปลี่ยว มีนาก็สังเกตเห็นชายสองคนยืนคุยกันอยู่หน้าร้านอาหารเกาหลีเล็กๆที่ปิดแล้ว หนึ่งในนั้นแต่งกายด้วยชุดสูทสีเข้ม ดูมีภูมิฐาน แต่อีกคนสวมเสื้อแจ็คเก็ตหนังสีดำท่าทางเหมือนนักเลง ชายในชุดสูทกำลังยื่นซองสีขาวหนานางให้กับชายอีกคน มีนามองเห็นแวบหนึ่ง ก่อนที่ชายในชุดสูทจะหันมาเห็นเธอพอดี สายตาของเขาที่มองมานั้น เย็นชาและเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ทำให้มีนารู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาอย่างประหลาด เธอรีบก้มหน้าแล้วเดินผ่านไปอย่างรวดเร็ว เมื่อกี้เห็นอะไรหรือเปล่ามีนา รัตนาถามเมื่อเดินพ้นตรอกนั้นมาแล้ว เปล่า ไม่มีอะไรหรอก มีนาตอบเสียงเบา พยายามปัดความรู้สึกไม่สบายใจนั้นทิ้งไป เธอไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง โดยเฉพาะในต่างบ้านต่างเมืองเช่นนี้ ชายในชุดสูทคนนั้นคือพักจุนซอ นายตำรวจหนุ่มวัยเกือบ สี่สิบ ปี เขาเป็นที่รู้จักกันดีในย่านนี้ว่าเป็นตำรวจที่เข้าถึงง่าย แต่เบื้องหลังความเข้าถึงง่ายนั้นคือเครือข่ายผลประโยชน์ที่เขาสร้างขึ้นอย่างเงียบ การรับส่วยเล็กน้อยทายจากร้านค้า หรือการหลับตาข้างหนึ่งให้กับธุรกิจสีเทา เป็นเรื่องปกติสำหรับเขาพักจุนซอไม่ชอบให้ใครมาเห็นในสิ่งที่เขาไม่อยากให้เห็น โดยเฉพาะพวกแรงงานต่างชาติที่เขามองว่าเป็นเพียงคนนอกที่สร้างปัญหาวันรุ่งขึ้น ขณะที่มีนากำลังทำงานอยู่ในโรงงานตามปกติ ประตูโรงงานก็ถูกเปิดออกอย่างแรง พร้อมกับการปรากฏตัวของนายตำรวจพักจุนซอในเครื่องแบบเต็มยศ และตำรวจอีกสองนาย ใครรายชื่อมีนา เสียงของพักจุนซอดังกังวาน ใบหน้าของเขาเรียบเฉย แต่แฝงไปด้วยอำนาจ มีนาใจหายวาบ เธอจำได้ทันทีว่าเขาคือชายที่เธอเห็นเมื่อคืนนี้ ฉันเองคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ มีนาตอบเสียงสั่นเล็กน้อย คุณถูกกล่าวหาว่าลักทรัพย์จากร้านสะดวกซื้อเมื่อคืนนี้ ตอนนี้คุณต้องไปกับเราที่สถานีตำรวจ พักจุนซอพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา พร้อมกับยื่นหมายจับปลอมให้เธอดูพัน ไม่จริงนะคะ ฉันไม่ได้ขโมยอะไรเลย มีนาปฏิเสธเสียงดัง ความตกใจและหวาดกลัวถาโถมเข้าใส่เธอ เรื่องนั้นไปให้การที่โรงพักก็แล้วกัน พักจุนซอไม่สนใจคำปฏิเสธของเธอ เขาพยักหน้าให้ลูกน้องสองคนเข้าไปควบคุมตัวมีนาทันที เพื่อนร่วมงานคนอื่นๆมองดูเหตุการณ์ด้วยความตกใจและงุนงง รัตนาพยายามจะเข้ามาพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ถูกสายตาคมกริบของพักจุนซอ มองปรามจนต้องเงียบไป มีนาถูกใส่กุญแจมือและพาตัวออกจากโรงงานไป ทิ้งไว้เพียงความสับสนและความหวาดกลัวให้กับทุกคนที่นั่น ที่สถานีตำรวจมีนาถูกนำตัวเข้าไปห้องสอบสวนที่เย็นเฉียบและอึดอัดผนังห้องสีเทาหม่น ยิ่งทำให้บรรยากาศน่ากลัว พักจุนซอนั่งอยู่ตรงข้ามเธอบนโต๊ะ มีเพียงแฟ้มเอกสารบางนานและเครื่องบันทึกเสียง คุณมีนาเมื่อคืนนี้ประมาณสองทุ่ม คุณไปที่ร้านสะดวกซื้อแฮปปี้มาร์ทใช่ไหม พักจุนซอเริ่มการสอบสวน ใช่ค่ะ แต่ฉันแค่เข้าไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ได้ขโมยอะไรเลย มีนาพยายามอธิบายด้วยภาษาเกาหลีที่กระท่อนกระแท่น เจ้าของร้านยืนยันว่าเห็นคุณหยิบขนมปังกับนมใส่กระเป๋าแล้วเดินออกไปโดยไม่จ่ายเงิน พักจุนซอพูดพลางจ้องหน้ามีนาเขม็ง ไม่จริงค่ะ มีนาปฏิเสธเสียงดัง ความตกใจและหวาดกลัวถาโถมเข้าใส่เธอ เรื่องนั้นไปให้การที่โรงพักก็แล้วกัน พักจุนซอไม่สนใจคำปฏิเสธของเธอ เขาพยักหน้าให้ลูกน้องสองคนเข้าไปควบคุมตัวมีนาทันที เพื่อนร่วมงานคนอื่นดิ่ง มองดูเหตุการณ์ด้วยความตกใจและงุนงงรัตนา พยายามจะเข้ามาพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ถูกสายตาคมกริบของพักจุนซอมองปรามจนต้องเงียบไป มีนาถูกใส่กุญแจมือและพาตัวออกจากโรงงานไป ทิ้งไว้เพียงความสับสนและความหวาดกลัวให้กับทุกคนที่นั่น ที่สถานีตำรวจมีนาถูกนำตัวเข้าไปในห้องสอบสวนที่เย็นเฉียบและอึดอัด ผนังห้องสีเทาหม่น ยิ่งทำให้บรรยากาศน่ากลัวเขาโกหก ฉันไม่ได้ทำ มีนาเพลอตะโกนออกมาด้วยความอัดอั้นตันใจ น้ำตาเริ่มคลอหน่วย ใจเย็นคุณมีนา ถ้าคุณยอมรับสารภาพแต่โดยดี โทษอาจจะเบาลงนะ พักจุนซอเปลี่ยนน้ำเสียงเป็นอ่อนลงเล็กน้อย แต่แววตาของเขายังคงเย็นชา ฉันจะยอมรับได้ยังไงในเมื่อฉันไม่ได้ทำ เมื่อคืนฉันเห็นคุณ คุณอยู่ตรงนั้น มีนาพยายามจะพูดสิ่งที่เธอเห็นเมื่อคืนก่อน แต่พักจุนซรีพูดแทรกขึ้นทันที คุณกำลังจะบอกว่าคุณเห็นผมงั้นหรอ ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่าพยายามเปลี่ยนเรื่องนะ คุณมีนาข้อหาของคุณคือลักทรัพย์ ไม่ใช่การกุเรื่องใส่ร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ น้ำเสียงของเขากลับมาแข็งกร้าวอีกครั้ง มีนารู้สึกเหมือนถูกต้อนจนมุมเธอไม่รู้จะทำอย่างไรดี ไม่มีใครรับฟังเธอ ไม่มีล่าม ไม่มีทนายเธอรู้สึกโดดเดี่ยวและสิ้นหวังอย่างที่สุด การสอบสวนดำเนินไปอีกหลายชั่วโมง พักจุนซอพยายามกดดันและข่มขู่เธอทุกวิธีทางเพื่อให้เธอยอมรับผิด แต่มีนาก็ยังคงยืนกรานปฏิเสธ ข่าวการจับกุมของมีนาเริ่มแพร่กระจายไปในหมู่คนงานไทย รัตนารู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก เธอเชื่อว่ามีนาเป็นคนดีและไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นแน่ เธอจำได้ว่าเคยอ่านข่าวเกี่ยวกับคิมมินจี นักข่าวสาวอิสระที่มักจะทำข่าวเกี่ยวกับสิทธิของแรงงานต่างชาติ รัตนาตัดสินใจลองติดต่อคิมมินจีดู เพื่อว่าเธอจะช่วยอะไรมีนาได้บ้าง คิมมินจีเป็นนักข่าวสาวไฟแรงวัยสามสิบต้น เธอมีอุดมการณ์แรงกล้าที่จะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมให้กับผู้ด้อยโอกาส เมื่อได้รับเรื่องราวของมีนาจากรัตนา เธอก็รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลในทันที การจับกุมที่ดูรวบรัดและข้อกล่าวหาที่ดูเหมือนจะถูกปั้นแต่งขึ้น ทำให้เธอตัดสินใจที่จะลงไปตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยตัวเอง อย่าพยายามเปลี่ยนเรื่องนะ คุณมีนาข้อหาของคุณคือลักทรัพย์ ไม่ใช่การกุเรื่องใส่ร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ น้ำเสียงของเขากลับมาแข็งกร้าวอีกครั้ง มีนารู้สึกเหมือนถูกต้อนจนมุมเธอไม่รู้จะทำอย่างไรดี ไม่มีใครรับฟัง เธอมีล่ามไม่มีทนาย เลอเธอรู้สึกโดดเดี่ยวและสิ้นหวังอย่างที่สุด การสอบสวนดำเนินไปอีกหลายชั่วโมง พักจุนซอพยายามกดดันและข่มขู่เธอทุกวิถีทางเพื่อให้เธอยอมรับผิด แต่มีนาก็ยังคงยืนกรานปฏิเสธ ข่าวการจับกุมของมีนาเริ่มแพร่กระจายไปในหมู่คนงานไทย รัตนา รู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก เธอเชื่อว่ามีนาเป็นคนดี และไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้น แน่ๆเธอจำได้ว่าเคยอ่านข่าวเกี่ยวกับคิมมินจี คิมมินจีพยายามขอเข้าพบ มีนาที่สถานีตำรวจในที่สุด เธอก็ได้รับอนุญาต หลังจากยืนยันสิทธิ์ของตนเองในฐานะนักข่าว และผู้ที่อาจจะให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายเบื้องต้นได้ ได้เมื่อได้พบมีนาคิมินจีก็รับฟังเรื่องราวทั้งหมดด้วยความตั้งใจ เธอสังเกตเห็นความหวาดกลัวและความสับสนในแววตาของมีนา แต่ก็ยังเห็นประกายของความซื่อสัตย์และความมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเอง คุณมีนาไม่ต้องกลัวนะคะ ฉันจะพยายามช่วยคุณอย่างเต็มที่ คิมมินจีพูดให้กำลังใจ คุณพอจะจำรายละเอียดอะไรได้บ้างไหมคะ เกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อคืนก่อนที่คุณเห็นนายตำรวจพัก มีนานิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง ฉัน ฉันไม่แน่ใจคะ ตอนนั้นตกใจมาก แต่เหมือนฉันจะเผลอกดอัดเสียงในมือถือเอาไว้สันเซ็งตอนที่เห็นเขาแล้วก็เหมือนจะมีกล้องวงจรปิดของร้านค้าฝั่งตรงข้ามถนนด้วยค่ะ ดวงตาของคิมมินจีเป็นประกาย จริงเหรอคะ นั่นอาจจะเป็นหลักฐานสำคัญได้เลยนะคะ การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของมีนาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยมีคิมมินจีเป็นแสงสว่างแห่งความหวังเพียงหนึ่งเดียว แต่หนทางข้างหน้ายังคงเต็มไปด้วยอุปสรรคและความมืดมน พักจุนซอไม่ใช่คนที่จะยอมให้ใครมาขัดขวางการของเขา ได้ง่ายๆ พักจุนซอเริ่มรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ เขาได้รับรายงานว่ามีนักข่าวสาวคนหนึ่งพยายามเข้ามาช่วยเหลือ มีนาและเริ่มสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขา ความหงุดหงิดฉายชัดบนใบหน้าของนายตำรวจ ผู้เคยชินกับการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะไม่ยอมให้เรื่องเล็กน้อยหน่อยนี้มาทำลายอนาคตที่เขาวาดฝันไว้ จับตาดูนักข่าวคนนั้นให้ดี แล้วก็จัดการเรื่องพยานกับกล้องวงจรปิดแถวนั้นซะอย่าให้มีอะไรหลุดลอดไปได้ พักจุนซอสั่งการลูกน้องคนสนิทด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด เจ้าของร้านสะดวกซื้อแฮปปี้มาร์ทถูกขอความร่วมมือ ให้ยืนยันคำให้การเดิมที่ปรักปรำมีนา ส่วนกล้องวงจรปิดของร้านค้าฝั่งตรงข้าม ที่อาจจับภาพเหตุการณ์รับสินบนได้นั้น บังเอิญเสีย และไม่มีการบันทึกภาพในวันเกิดเหตุพอดี คิมมินจีเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็น บรรณาธิการของสำนักข่าวออนไลน์เล็กๆ การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของมีนาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยมีคิมมินจีเป็นแสงสว่างแห่งความหวังเพียงหนึ่งเดียว แต่หนทางข้างหน้ายังคงเต็มไปด้วยอุปสรรคและความมืดมน ที่เธอทำงานให้เริ่มส่งสัญญาณเตือนให้เธอถอยห่างจากคดีนี้ โดยอ้างถึงผู้ใหญ่ที่ไม่พอใจ แต่คิมมินจีไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้ง่ายๆ เธอยิ่งมั่นใจว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง ซ่อนอยู่เบื้องหลังคดีนี้ เธอตัดสินใจใช้ช่องทางส่วนตัวในการเผยแพร่เรื่องราวของมีนาผ่านบล็อกและโซเชียลมีเดีย โดยหวังว่าจะได้รับความสนใจจากสาธารณชน และอาจมีใครบางคนที่สามารถให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ได้ มีนาได้รับการประกันตัวออกมา หลังจากคิมมินจี และกลุ่มอาสาสมัครชาวไทยช่วยกันรวบรวมเงินประกัน แต่ชีวิตของเธอก็ไม่ได้กลับมาเป็นปกติ ถูกพักงานจากโรงงาน และต้องมารายงานตัวที่สถานีตำรวจทุกสัปดาห์ ความหวาดระแวงและความโดดเดี่ยวเกากินหัวใจของเธอทุกวัน คุณมีนาคะเราต้องพยายามหาหลักฐานให้ได้มากกว่านี้ คิมมินจีพูดกับมีนาในวันหนึ่งที่นัดเจอกันที่ร้านกาแฟเล็กๆ มือถือของคุณยังอยู่กับตำรวจใช่ไหมคะ เราต้องพยายามเอามันกลับมาให้ได้ ถ้ามีคลิปเสียงนั้นจริงๆ มันจะเป็นประโยชน์มาก การขอคืนโทรศัพท์มือถือไม่ใช่เรื่องง่าย พักจุนซอพยายามทวงเวลาและอ้างเหตุผลต่างๆ นานา คิมมินจีต้องใช้ความรู้ทางกฎหมายและแรงกดดันจากสื่อที่เธอสร้างขึ้นเอง จนในที่สุดตำรวจก็ยอมคืนโทรศัพท์มือถือของมีนาให้ แต่ข้อมูลในนั้นถูกลบไปเกือบทั้งหมด รวมถึงคลิปเสียงที่อาจจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญด้วย ความสิ้นหวังเริ่มเข้ามาครอบงำมีนาอีกครั้ง บางที บางทีฉันควรจะยอมรับผิดไปซะให้มันจบชิม เรื่องไป เธอพูดเสียงสั่นเครือ น้ำตาไหลอาบแก้ม อย่ายอมแพ้สิคะ คุณมีนา คิมมินจีจับมือมีนาไว้แน่น ความจริงต้องปรากฏสิคะ เราต้องเชื่อมั่นในความยุติธรรม แม้จะพูดให้กำลังใจมีนาไปแบบนั้น แต่ในใจของคิมมินจีเองก็เริ่มรู้สึกท้อแท้เช่นกัน การต่อสู้กับผู้มีอำนาจที่มองไม่เห็นนั้น ยากเย็นแสนเข็ญ แต่แล้วปาฏิหาริย์เล็กๆก็เกิดขึ้นวันหนึ่ง ขณะที่คิมมินจีกำลังตรวจสอบความคิดเห็นในบล็อกของเธอ เธอพบข้อความจากผู้ใช้นิรนามคนหนึ่ง ที่อ้างว่าเป็นคนขับรถส่งของที่ผ่านไป เห็นเหตุการณ์ที่พักจุนซอรับสินบนในคืนนั้นพอดี และเขามีกล้องติดหน้ารถที่อาจจะบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้ คิมมินจีรีบติดต่อกลับไปทันที หลังจากนัดแนะกันอย่างระมัดระวัง เธอก็ได้พบกับชายคนนั้น เขาเป็นชายวัยกลางคนท่าทางเซื่อที่กลัวจะเดือดร้อน แต่ก็ทนไม่ได้ ที่เห็นคนบริสุทธิ์ต้องมารับเคราะห์ เขาลังเลอยู่นานก่อนจะตัดสินใจมอบไฟล์วิดีโอจากกล้องหน้ารถของเขาให้กับคิมมินจี ภาพในวิดีโอไม่ค่อยชัดเจนนัก เนื่องจากเป็นเวลากลางคืน และระยะค่อนข้างไกล แต่ก็พอมองเห็นร่างของพักจุนซอ แม้จะเห็นเพียงด้านข้างและด้านหลังกำลังรับซองบางอย่างจากชายอีกคนในบริเวณที่เกิดเหตุจริง และที่สำคัญที่สุดคือมีเสียงสนทนาบางส่วนที่บันทึกได้ค่อนข้างชัดเจน ซึ่งมีเนื้อหาที่ส่อไปทางทุจริต คิมมินจีรีบติดต่อกลับไปทันที หลังจากนัดแนะกันอย่างระมัดระวัง เธอ